คาถาที่ 5ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมอันประเสริฐเรียกว่า เนกขัมมานิสังสกถาคือการออกบวชการถือพรหมจรรย์เป็นความสุขอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในความสุขที่เป็นความสุขอันแท้จริงที่ไม่ได้ยุ่งอยู่กับ กามคุณห้าก็คือการออกบวชรักษาพรหมจรรย์ การรักษาพรหมจรรย์คือการออกบวชเข้ามาสู่ในพระธรรมวินัยหรือการออกบวชออกจากเรือนมาเป็นบรรพชิตรักษาพรหมจรรย์ของตนเองคำว่าพรหมจรรย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามคุณห้า คือไปหาวิธีออกจากกามคุณห้าพระผู้มีพระภาคเลยตรัสว่าการที่เราออกจากกามคุณห้านี้ได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง คือการที่เราได้ถือบวชพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นในพรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคทรงแสดงคือพระผู้มีพระภาคถือเพศพรหมจรรย์เป็น สมณะเป็นภิกษุพระองค์ก็เลยตรัสในคาถาที่ 5เนกขัมมะเรียกเนกขัมมานิสังสกถาการออกจากเรือนการออกบวชรักษาพรหมจรรย์เป็นความสุขอันแท้จริง เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ได้ตัวเราก็จะเกิดปัญญาเห็นความสุขของตนเองเป็นลำดับจะเป็นความสุขอันสูงสุดก็เรียกว่าพรหมจรรย์ ความสุขอันและเบื้องต้นทานแล้วความสุขที่ยิ่งขึ้นไปคือศีลแล้วความสุขที่มากขึ้นคือได้ไปเสวยสุขบนเทวโลกแต่สิ่งนี้ก็อยู่กับกามคุณห้าให้เราหลงเพลิดเพลินเวียนว่ายตายเกิดมาอยู่ในภพน้อยภพใหญ่อาศัยร่างกายนี้ แล้วความสุขอันแท้จริงที่พระผู้มีพระภาคตรัสก็คือการรักษาพรหมจรรย์นั่นคือทางสิ้นทุกข์คือนิพพานได้